สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gu Bonsai workshop นะครับ วันนี้นะฮะ Gu Bonsai workshop นะครับ ผมก็จะมาอัปเดต ไม้อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่มีสมาชิก อยากจะดูนะครับว่าพัฒนาการตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ ก็คือต้นหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้เนี่ยนะครับ ก็สำหรับหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ติดตามช่อง Gu Bonsai มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย จะ เคยดูคลิปนะครับที่ผม เปิดของนะครับ เปิดกล่อง ที่มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ส่งไม้ต้นนี้มาให้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระถางเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร มีการตัดแต่งไปรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเปลี่ยนกระถางให้นะครับ แล้วก็พอดีมีกระถางที่เตรียมไว้อยู่ใบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้ก็ เลยคิดว่าโอเคจะมาใส่ กับต้นนี้ได้พอดี แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะ คัดกิ่งนะครับ เพราะว่ากิ่งใหม่นี่ ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ขนาดก็ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ดูไกลๆนิดนึง จะได้เห็นว่า ลักษณะต้นเป็นยังไงนะครับ ลักษณะลำต้นค่อนข้างสูงนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มคัดจากกิ่งด้านล่างนะครับ ออกมาจากตรงฐานนะครับ ตรงนี้ ผมคิดว่าคงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าตรงฐานเนี่ยจะมีซาก ค่อนข้างสวยนะฮะ ถ้ามีกิ่งพวกนี้ขึ้นมาตามฐานตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะ ทำให้เราไม่เห็นซาก ที่มันสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเคลียร์ออกดีกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ แต่บางท่านอาจจะ เก็บกิ่งไว้ทำเป็น กิ่งหลักที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นอีกทรง ที่เป็น มีพุ่มอยู่ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม้ต้นนี้มันมาทรงสูงแล้ว ผมก็จะเล่นทรงสูงต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะเก็บ ออกทั้งหมดนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้ดูซากใกล้ๆ โอเค ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมี กิ่งอีก3กิ่งนะครับ มีกิ่งนี้ กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมเล็งเอาไว้นะครับ กิ่งนี้จะสร้างเป็นกิ่งเมนอีกกิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะเผื่อตรงนี้ไว้ก่อน จะยังไม่ตัด แล้วก็ มันยังเล็กไปถ้าเกิดจะตัดทดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้มันยาวไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกิ่งที่เราไม่เอาก็จะเป็นกิ่งข้างหลังนี้นะครับ กิ่งนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะ โอเค นะครับ โอเคครับ พอเคลียร์กิ่งออกก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ให้ดูภาพรวมกันนิดหนึ่ง นี่นะฮะ ต้องขอบคุณนะครับ สมาชิกที่ส่งไม้มาให้นะครับ คุณ นุพันธ์นะครับ คราวที่แล้วลืมบอกชื่อนะครับ คราวนี้ขอบอกนิดนึงแล้วกัน คุณนุพันธ์ก็เป็นคน อยากให้อัปเดตต้นนี้ให้ดูด้วย ก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะ ริดใบออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ทำการริดใบออกเรียบร้อยนะครับ โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคในการเข้าลวดนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเป็นกิ่งเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ ผมก็จะ ถ้ามันไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะพันรอบต้นเลยนะครับ แล้วก็ ปลายด้านหนึ่งก็จะมาล็อกไว้กับกิ่งนะครับ ด้านหนึ่งก็จะพันมาเรื่อยๆนะครับ นี้วิธีพันนะครับ สมมุติว่า เราจะดัด ให้มันไปทางนู้นนะครับ ตามนิ้วที่ผมชี้ไปนะครับ เราก็ต้องพัน ดู ลักษณะของเกลียวนะครับ เกลียวมันก็ต้องบิด ให้มันไปทางนู้นนะครับ เวลาเราหมุนเกลียวนะครับ ถ้าเราหมุนมาทางนี้ ถ้าเราหมุนตรงข้ามกัน มันก็จะต้องดึงมาทางนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าเกลียวมันมาทางนี้ แต่ก็คือเราต้องดูทิศทางว่าเราต้องการให้กิ่งเนี่ยมันไปทางไหนนะครับ ถ้าจะไปทางซ้ายก็ต้องเกลียวซ้าย ถ้าจะไปทางขวาก็ต้องเกลียวขวานะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่ใช้กันนะครับ โอเคฮะ ก็หลังจากที่ริดใบออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พอดูโครงสร้างแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังรู้สึกว่ามันอาจจะ ทรงมันอาจจะยังสูงเกินไปนะครับ จริงๆแล้วถ้ายอดมันอยู่สักประมาณนี้มัน จะพอดีนะครับ แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะสูงไป ก็เลยคิดว่า อาจจะขออนุญาตนะครับ เจ้าของไม้นะครับ คุณนุพันธ์นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะลองคัดกิ่งแล้วก็เล็งๆดูก่อนนะครับ อาจจะด้านบนอาจจะขอแกะเป็นซากหรือยังไงเดี๋ยวมาคิดอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคฮะก็ลองวาง ทรงคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ อยากให้ดูฝั่งนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวดูด้านบนนิดหนึ่งนะครับผมก็เคลียร์กิ่งออกไปแล้วนะครับคือ เดี๋ยวจะทำการปรับทรงนะฮะ จะให้พุ่มมันอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำสร้างกิ่งนี้เป็นลำต้นเมน เป็น ต้นใหม่ขึ้นมานะครับที่ออกมาจากกิ่งตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยผมจะทำการแกะซากนะครับ แต่ว่าวันนี้จะยังไม่แกะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเลี้ยงให้ไม้เขาแข็งแรงก่อนนะครับวันนี้ทั้งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางทั้งตัดกิ่งออกเนี่ยไม้จะ ค่อนข้างอ่อนแอเพราะฉะนั้น จะต้องเลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยว พอไม้แข็งแรงปุ๊บเนี่ยผมจะรอบหน้านะครับผมจะมาแกะซากนะครับ นะฮะต้องขออนุญาตคุณนุพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนทรงไม้ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของไม้นะครับก็ ยังไงก็ต้อง ตัดใจนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกระถางใหม่ก่อนนะครับ โอเคฮะก็หลังจากที่ ผมจัดทรงไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตรงส่วนนี้จะแกะซากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลงกระถางนี้แล้วจะเลี้ยงในกระถางนี้แบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้เขาแข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะซากให้ดูอีกทีหนึ่งอัปเดตครั้งหน้านะครับเดี๋ยวจะมาแกะซากกันนะครับ โอเค เตรียมกระถางแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เอาดินมาลงแล้วก็ต้นไม้ลงก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองวางทรงดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ลองวางดูแล้วนะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้เขี่ยดินออกนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้ามั่นใจแล้วเราก็ล็อกต้นไม้ให้ติดกับกระถางไว้เลยนะครับ นี่ผมก็ล็อกไว้แล้วนิดหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะดึงมาล็อกกับเส้นนี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะล็อกอาจจะล็อกแน่นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง แกะซาก คราวหน้าเนี่ยเราจะต้องแกะซากเพราะฉะนั้น จะต้องล็อกให้แน่นไม่ให้ไม้มันโยกเยกนะครับเวลาเราแกะซากนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ถ้าเกิดมันแตกใบอะไรออกมาผมก็จะตัดออกตัดทิ้งนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็คือเป็นความหวังหรือนะครับ ผมก็หวังว่ามันจะแตกตาใหม่ๆออกมาแถวนี้นะครับถ้าแตกมาช่วงนี้จะเพอร์เฟกต์มากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็โอเคเรายังมีกิ่งนี้นะครับไม่เป็นไร จริงๆจุดที่เหมาะน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ โอเค ถ้าเป็นจุดนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะทำเป็นพุ่มแบบข้างๆแนบกับซากของมันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจุดนี้มันจะเหมือนเป็นออกมาจากลำต้นพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ล็อกต้นไม้แล้วก็ใส่ดินเข้าไปก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็รอลุ้นต่อไปนะครับว่า จะมีกิ่งออกมาให้เล่นตรงนี้ไหม หรือถ้าไม่ได้ก็จะเล่นตรงกิ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับ จะมา แกะซากให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องขออนุญาต คุณนุพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ในการที่ผมทำการปรับทรงไม้ต้นนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ โอเคฮะ วันนี้ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กับการอัปเดตนะครับ ต้นหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ